เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของเดือนมิถุนายน 2568 แล้วนะคะ ดวงชะตาของหลายคนมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ โดยเฉพาะ 5 ราศีนี้ที่จะได้รับอิทธิพลจากพระราหูแบบพิเศษ จากที่เคยเจอปัญหาหนักหนาสาหัส จะกลายเป็นช่วงเวลาที่พลิกร้ายกลายเป็นดี จากสิ่งที่เคยหนักให้เบาลงและเปลี่ยนปัญหาเป็นโอกาสสำคัญ เตรียมตัวรับมือกับการพลิกชีวิตครั้งใหญ่นี้ได้เลย ราศีพฤษภ โอกาสใหม่ๆกำลังมาสำหรับชาวราศีพฤษภที่ผ่านมาอาจต้องเจอกับความอึดอัดความล่าช้า หรือปัญหาที่คาราคาซัง แต่ในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนี้ พระราหูจะเสริมพลังพิเศษ ให้คุณมองเห็นทางออกจากความมืดมิด สิ่งที่เคยเป็นภาระหนักใจจะเริ่มคลี่คลายลง มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาแบบไม่คาดฝัน ทั้งเรื่องงานเงินและความสัมพันธ์ อย่าลังเลที่จะคว้าไว้ เพราะนี่คือจังหวะที่คุณจะได้พลิกชีวิต สู่ความมั่นคงและสดใสกว่าเดิม ราศีสิงห์เหนื่อยมามากก็ได้พัก ชาวราศีสิงห์ที่ต้องรับบทหนักมาโดยตลอด ช่วงนี้ถึงเวลาที่คุณจะได้หายใจหายคอแล้วค่ะ อิทธิพลจากพระราหูจะช่วยผ่อนปลนภาระและความกดดันต่างๆ ที่คุณแบกรับไว้ จากที่เคยเหนื่อยล้าจนแทบหมดแรง คุณจะเริ่มมองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ มีคนเข้ามาช่วยเหลือหรือมีช่องทางให้ปัญหาคลี่คลายลงอย่างไม่น่าเชื่อ นี่คือช่วงเวลาที่คุณจะได้พักใจและเติมพลังเพื่อก้าวต่อไปข้างหน้า ด้วยความหวังและความสดชื่น ราศีตุล บทเรียนจากอดีตนำทางสู่ความสำเร็จสำหรับชาวราศีตุลที่ผ่านการถูกทดสอบมาอย่างหนักหน่วงในเรื่องความสัมพันธ์ การตัดสินใจหรือความยุติธรรม ช่วงปลายเดือนมิถุนายนนี้ บทเรียนที่คุณได้รับจะกลายเป็นพลังสำคัญ พระราหูจะเปลี่ยนมุมมองของคุณทำให้คุณเข้าใจถึงแก่นแท้ของปัญหา และนำความผิดพลาดในอดีตมาเป็นบันไดก้าวสู่ความสำเร็จ คุณจะมีความเข้มแข็งและมั่นใจในการตัดสินใจมากขึ้น และสิ่งที่คุณเคยเสียไปอาจจะกลับมาในรูปแบบที่ดีกว่าเดิม ราศีธนู ทางไปต่อชัดเจนขึ้นสำหรับชาวราศีธนูที่อาจเคยสับสนหลงทางหรือรู้สึกว่าชีวิตไม่มีทิศทางที่ชัดเจน ช่วงนี้ราหูจะช่วยเปิดทางให้คุณได้เห็นเส้นทางที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ปัญหาที่เคยเป็นอุปสรรคจะกลายเป็นโอกาสให้คุณได้พัฒนาตัวเองและค้นพบศักยภาพใหม่ๆ คุณจะได้รับแรงบันดาลใจ มีพลังใจและมองเห็นหนทางในการก้าวไปข้างหน้าอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือการเดินทาง นี่คือจังหวะที่ชีวิตของคุณจะเริ่มเดินหน้าอย่างมั่นคง ราศีมีน ความฝันที่เป็นจริง สุดท้ายคือชาวราศีมีนที่มีความฝันและจินตนาการกว้างไกล แต่บางครั้งก็รู้สึกว่าความจริงช่างห่างไกลเหลือเกิน ช่วงส่งท้ายเดือนมิถุนายนนี้ พระราหูจะหนุนนำให้ความฝันของคุณเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง สิ่งที่คุณเคยตั้งใจไว้ หรือสิ่งที่เคยรู้สึกว่าหนักอึ้งจะเริ่มเบาลง มีคนคอยสนับสนุนหรือมีโอกาสที่เข้ามาเติมเต็มให้คุณได้สร้างสรรค์ผลงาน หรือทำในสิ่งที่รักได้อย่างเต็มที่นี่คือช่วงเวลาที่คุณจะได้สัมผัสกับความสำเร็จที่รอคอย เนื้อหานี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดคือการใช้ชีวิตอย่างมีสติ และหมั่นสร้างความดี หากคุณเป็นหนึ่งใน5ราศีนี้ หรือแม้กระทั่งราศีอื่นๆ ก็ขอให้ใช้จังหวะนี้ในการทบทวนตัวเอง วางแผนชีวิตและเตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามานะคะ